โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมจะมาสอน <coughs> เอาเอ่อ ability event Christmas นะผม ซึ่งวิธีการเอาก็คือเราจะต้องไปตีแล้วก็เก็บตรงทุกคนเห็นตรงมุมขวาล่างว่ามันจะมีคำว่า หกสิบ เห็นไหมทุกคน ของผมมันคือ Snowflake นะผมก็คือเราจะต้องตีคนอื่นไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บ Snowflake นะผมแล้วก็เก็บตามจำนวนนี้นะครับ เราก็จะได้ของต่างๆอ่าเช่น Gingerbread ก็จะได้เฮ้ยไอ้ Gingerbread ก็จะใช้ สองพันห้าร้อย Snowflake ก็คือเราตีคนอะเราต้องเก็บเก็บแต้มไปเรื่อยๆจน สองพันห้าร้อย แล้วเราก็มาซื้อนะผมส่วนนี้ festive ก็คือเป็น ability ที่เอ่อเป็นเหมือนซานตาคลอสทุกคนที่มันขี่ขี่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะรถรถไอ้รถลากอะเลื่อนนะครับผมแล้วอันนี้ก็จะเป็น Snowflake Motion อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ You wanna be naughty ก็เป็นสกิลโคสกิลอะไรก็ตามนะครับ ก็ก็แค่เราไปตีง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเวลานี่อะไรเออเออโอ้โหเบื่อพวกพวกนี้นะครับไม่เป็นไรก็ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะผมก็เลยยังไม่มีนะครับผมก็ถ้าใครขยันขยันก็ไปไปได้เลยนะครับผมผมว่าได้นะเนี่ยเราตีคนหนึ่งครั้งเราจะได้หนึ่งแต้มนะครับอ่ะนี่ได้สองได้สามเห็นไหมทุกคนหรือเราจะเก็บตามที่มัน drop อยู่ตรงพื้นก็ได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็น่าจะมาเท่านี้นะผมเพราะยังรีวิวไม่ได้นะครับเพราะว่าผมยังแต้มไม่ถึงนะครับผมก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวพอแค่นี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมนะครับแล้วก็คลิปนี้ถ้าผมลงมันจะลงมาที่สามสิบเอ็ดก็ happy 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 อะไร <laughs> สุขสันต์วันปีใหม่ด้วยนะครับทุกคนขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วก็สปอนเซอร์เข้าได้นะครับผมช่วงนี้ร้อนเงินนะครับ <laughs> โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสมาชิกคนแรกของคุณลาเซียมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ